ผมเองนะ ขุดโคกนา3 ไร่แต่ผมมีพื้นที่8 ไร่ไงผมขุดเองนะดินน้ำน้ำชุ่ม เอาว่ากันไปเที่ยวนะแล้วแต่นะ คือถามว่าผมทำศูนย์เรียนรู้ไหมยังไม่ทำครับยังไม่ครบ5 ปีให้ครบ5 ปีค่อยว่ากันนะครับตอนนี้ให้นบนะ นบเป็นคนเดียวนะในกลุ่มเนี้ย ที่ผมยังมีกำลังใจอยู่นะที่ทำโคกนาทุกวันนะเพราะนบนะครับ
ก็ขอบคุณพี่โบนะครับประชาสัมพันธ์ของกลุ่มฮักสเตย์นะครับ
เรียกว่า
ก็ผมที่จะพูดก็พี่โบพูดหมดแล้วนะครับ ผมก็ชื่อนพนะครับนพรัตน์นะครับอังจกันก็มีแปลง ฮักสเตย์โคกหนองนาอยู่ที่ ตำบลเขาพระงามนะครับ ไม่ได้ยินเหรอ อยู่ที่เขาพระงามนะครับก็มีแปลงเพิ่งเริ่มทำก็ได้รับการสนับสนุนจากทางพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองลพบุรีนะครับ ก็มีขุด บ่อให้ตอนนี้ก็เริ่มปลูกต้นไม้ครับก็มีต้นไม้สูงแล้วนะครับ ก็มีปลูกผักอะไรนิดๆหน่อยๆก็ พอได้กินนะครับมีปลาในน้ำนะครับแล้วก็ข้าว ก็ปลูกมา2 รอบแล้วครับแต่ก็ยังไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ครับเพราะว่านกเอาไปกินหมดครับผม พื้นที่ตรงนั้นมันมีแต่หมู่บ้านนะครับ แต่กิจกรรมที่ฮักสเตย์โคกหนองนาเราก็จะมีเกือบทุกอาทิตย์นะครับก็มีเพื่อนๆในเครือข่ายพวกเราเนี่ยนะครับไปช่วยกัน ก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆคั้นน้ำอ้อยหรือว่า เกี่ยวข้าวดำนาอะไรก็ยังมีกิจกรรมก็ยัง เริ่มเดินอยู่นะครับก็ไม่ได้เงียบหายไปไหนแต่เป็นกิจกรรมเล็กๆเท่านั้นนะครับผม ก็ ผมก็จะมีช่อง ที่สื่อสารกับคนทั่วไปก็จะมีช่อง How to Trip นะครับเป็น YouTube นะครับสามารถเข้าไปดูรูปภาพหรือว่า กิจกรรมเอามื้อแต่ละที่ในช่องนี้ได้นะครับ แล้วก็ทางเพจนะครับก็จะเป็นเพจ ฮักสเตย์โคกหนองนานะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้แล้วก็มี TikTok ช่อง Satellite Channel นะครับก็จะมีกิจกรรมทุกกิจกรรมที่ พวกพี่ๆทั้งหลายเครือข่าย ร่วมกิจกรรมกันอยู่นะครับผม
สุดท้ายนะการเรียนรู้ไม่มีสิ้นสุดนะครับยิ่งให้ยิ่งมีครับขอบคุณครับ